รักแม่ก็อย่าลืมบอกรักแม่นะคะ
บอกรักแม่ในทุกวันนะครับ
หนูรักแม่ที่สุดเลยค่ะ
ค่ะเพื่อนๆ พบกับพี่จาซ่า ปันปันและก็แป้งหอมค่ะ
เย้
วันนี้เราจะมาทำปิงซูแตงโม
ให้คน
ให้คุณแม่ค่ะ
โอเค
เอาหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ เย้
ยำยำยำ
ตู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 
แบบนี้ได้ไหม
อาตุ๊กตาหนูหนูหนูทำเป็นสวยมากเลย
โอเค เอาหนูทำเป็นอันนั้นก็ได้เป็นเหมือนขนมครกก็ได้อะ
นี่
อ้าว
น้ำมีน้ำมันด้วยทำ
เอาแป้ง แป้งหอมทำเป็นขนมครกแทน
อือหือไม่เอาหรอก
โอ้โห ของหนูเป็นวงกลมเลย
ดู
เกือบไป
อีน้ำก็ สวยมากเลย อืมเงาเงาเงากองกองกองเอาวงกองเอาวง
เปลี่ยนใจดีกว่า กว่าว่า
ระวังพวกคือ
ไหนไหนอ่ะพี่เอื้อดู โอเค
โอ้ไม่อยากว่ายนะ
ขนมครกแล้วค่ะ เจ็บโหมันติดได้ไง ต้องใช้มือ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการเป็นการที่พวกเราสามคนใส่แตงโมไว้ไว้ในเปลือกที่เดิมนะครับ
ไว้ในเปลือกเหมือนเดิมค่ะ ทำ
เย้
นี่ตักง่ายมากเลย
ตัดทีได้สองวันได้ไง อันใหญ่ไง
อุ๊ย
อืม เป็นลูกเป็นลูกแตงโมหรือเรียกว่ามันซาบิระนี่
อืม ใส่ให้เต็มเปลือกเลยแล้วก็ห่อใช่ไหมนะต้องห่อ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ขั้นตอนต่อไปเป็นการตกแต่งปิงปิงซูกันนะคะ
โอเคเริ่มเลยค่ะ
เย้
เพื่อนๆตกแต่งตามใจชอบนะคะ
อ้าวกองนี้มาน้องจับน้องจับกินน้องจับกินน้องจับ
อืม
เอาต่อ ต้องดูตกแต่งด้วยทองม้วนด้วยค่ะ ชาติของน้องแป้งหอมกับน้องปันปันค่ะ แบบนี้นะ
อันนี้ธงของจาซ่าค่ะ
ไหนจะจะไหนจะบีบลงเนี่ย
ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
พวกเราสอบพวกเราทำเสร็จแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะไปหากัน
ของจาซ่าเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจาซ่าเอาไปให้คุณแม่เลยนะคะ
กันเลยนะคะก็ปันปัน
ไปเลยครับ ไปเลยไปเลย
ไหนกอช้อนหน่อยก่อน
เจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอ่มจะมีพี่จาซ่าแป้งหอม ไม่ใช่